สวัสดีครับ ผมโค้ชแม็กครับ วันนี้จะมาพูดถึงแผนการจ่ายผลตอบแทนของ moomall ครับ ว่าเพื่อนๆจะมีรายได้ยังไง มีช่องทางไหนบ้าง วันนี้มาฟังกันครับ moomall ครับเป็นแอปพลิเคชัน อีคอมเมิร์ซที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราครับ ซึ่งที่มาของรายได้เกิดจากการที่เราแนะนำเพื่อนๆของเรา หรือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค ให้มีการซื้อสินค้าหรือว่าบริการบนแอปพลิเคชัน moomall ครับ เมื่อเกิดการซื้อสินค้าหรือบริการก็จะเกิดค่าการตลาดที่เราจะได้รับจากเครือข่ายที่เราสร้างนั่นเอง แผนการจ่ายผลตอบแทนของแอปพลิเคชัน moomall ครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งครับ Cashback เงินคืน สามารถรับรายได้ทันทีครับ ช่องทางที่สอง Joining Bonus โบนัสแนะนำ จะรับรายได้แบบรายเดือน ช่องทางที่สาม Connecting Bonus โบนัสเชื่อมทีม สร้างรายได้แบบรายวัน ช่องทางที่สี่ Managing Bonus โบนัสบริหารทีม สร้างรายได้แบบรายเดือน และช่องทางสุดท้ายครับ ช่องทางที่ห้า Infinite Privilege สิทธิ์เปิดรหัสใหม่ เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิก moomall ที่สามารถทำคุณสมบัติได้นะครับ เอามาเริ่มกันตั้งแต่รายได้ช่องทางที่หนึ่งกันครับ รายได้ช่องทางที่หนึ่งครับ Cashback เงินคืน ลดหรือรับ เป็นการแนะนำสินค้า รับรายได้พร้อมสะสมคะแนน รับเงินคืนทันทีโดยไม่ต้องรอสิ้นเดือนครับ ซึ่งหน้าจอที่อยู่บนมือถือของเพื่อนครับ เมื่อเข้าแอปพลิเคชัน moomall นั้น จะมีเฉพาะสมาชิก Pacer เท่านั้นที่เห็น Cashback สินค้าทุกชิ้นมี Cashback ซึ่งเท่ากับครึ่งหนึ่งของคะแนน เอ็ม พี ครับ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าตัวนี้นะครับ มี สี่สิบ เอ็ม พี ก็จะมี Cashback ยี่สิบ บาท ซึ่งสมาชิกทั่วไปนั้นจะมองไม่เห็น Cashback ครับ จะมองเห็นแค่คะแนน เอ็ม พี มาดูส่วนของการสะสมคะแนน เอ็ม พี ครับ เมื่อ Pacer ทำการแนะนำสมาชิกให้มีการซื้อสินค้าครับ สมาชิกจะทำการสะสมคะแนน เอ็ม พี สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เพื่อเป็น Pacer ภายในเวลา สามสิบ วันครับ แต่ถ้าหากสมาชิกสะสมไม่ครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ในเวลา สามสิบ วัน คะแนน เอ็ม พี ทั้งหมดครับ จะถูกส่งให้กับ Pacer ผู้ที่แนะนำครับ ทีนี้เรามาดูการรับ Cashback ครับ ถ้าเกิดสมาชิก Pacer ทำการซื้อสินค้าทุกชิ้นครับในการซื้อจะมี Cashback ที่เป็นส่วนลดทันทีครับ ส่วนลดนั้นก็จะมีมูลค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน เอ็ม พี ยกตัวอย่างเช่น มี เอ็ม พี ที่การซื้อสินค้า สี่สิบ เอ็ม พี เราจะได้รับ Cashback ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม พี ก็คือ ยี่สิบ บาทครับ และเมื่อ Pacer ทำการบอกต่อให้กับสมาชิกในการซื้อสินค้า ทุกๆการซื้อสินค้าของสมาชิกครับ Pacer ก็จะได้รับ Cashback ทันทีด้วยครับ ซึ่งจุดเด่นในข้อที่หนึ่ง Cashback ครับ ก็คือสามารถได้รับเงินคืน Cashback ทันที และสามารถมีรายได้จาก Cashback ในการบอกต่อสมาชิกทันทีเช่นเดียวกันครับ รายได้ช่องทางที่สองครับ Joining Bonus โบนัสแนะนำ ห้า ชั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเริ่มต้นสร้างทีมเพื่อรับรายได้ครับ โดยการที่เริ่มคิดรายได้ตั้งแต่คนแรกที่เราแนะนำเองนะครับ ซึ่งในการเริ่มต้นในการสร้างรายได้ของ Pacer ครับ ก็จะมีอยู่ สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกก็คือ Junior Pacer เจ พี ก็คือการสะสม เอ็ม พี ให้ครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ภายในเวลา สามสิบ วัน แพ็กเกจที่สองครับ Senior Pacer หรือ เอส พี ก็คือการสะสม เอ็ม พี ให้ครบ ห้าร้อย เอ็ม พี ภายในเวลา หกสิบ วัน และแพ็กเกจที่สามครับ Executive Pacer หรือ อี พี มีการสะสม เอ็ม พี สองพัน เอ็ม พี ภายในเวลา เก้าสิบ วันครับ ซึ่งแต่ละแพ็กเกจนั้นมีการรับรายได้ชั้นลึกที่ต่างกันนะครับ ถ้าเป็น เจ พี นั้นก็สามารถรับรายได้สูงสุด หนึ่ง ชั้นลึกครับ เป็น เอส พี ครับ สามารถรับรายได้สูงสุด สาม ชั้นลึก และเป็น อี พี สามารถรับรายได้สูงสุด ห้า ชั้นลึกครับ ซึ่งโบนัสครับ คำนวณจากคะแนนของทีมในแต่ละชั้น คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของแต่ละชั้นครับ ในชั้นที่หนึ่ง เราจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน เอ็ม พี ครับ ในชั้นที่สอง ถึงชั้นที่ห้า จะได้รับชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน เอ็ม พี ที่เกิดขึ้นนะครับ และสามารถ roll up ได้ด้วย ซึ่งการ roll up ก็คือ หาก Pacer ที่สะสมคะแนนไม่ครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ต่อเดือนจะเลื่อนชั้นด้านล่างขึ้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกครับ รายได้ข้อนี้ครับจะรับรายได้ทุกเดือน โบนัสแนะนำจะรวมจ่ายปลายเดือนเนื่องจากมีการคำนวณแบบ roll up นั่นเอง ซึ่งข้อดีของแผนข้อที่สองครับ ก็คือเราสามารถสะสมคะแนนในแต่ละเดือนนั้น เพื่อที่จะปิดแพ็กเกจที่สูงขึ้นได้นะครับ แต่ต้องอยู่ในภายในเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณรายได้นะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่าง การที่เราขยายทีมชั้นละ ห้า คนนะครับ และแต่ละคนนั้นมีแพ็กเกจเป็น อี พี ทั้งหมดนะครับ นั่นหมายความว่าทุกคนมีคะแนน เอ็ม พี คือ สองพัน เอ็ม พี เมื่อมีการขยายทีมงานชั้นละ ห้า คน เราจะมีทีมงานรวมทั้งหมด ห้า ชั้นครับ เป็นจำนวน สาม มพันเก้าร้อยห้า คนครับ ทีนี้เรามาดูรายได้ของแต่ละแพ็กเกจบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นแพ็กเกจ เจ พี เราจะมีรายได้แค่ชั้นที่หนึ่งก็คือ ห้าพัน บาทครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นแพ็กเกจ เอส พี เราจะมีรายได้ชั้นลึก สาม ชั้นนะครับ ก็คือมีรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาท และถ้าเกิดเราเป็น อี พี ครับ เราจะมีรายได้สูงสุด ห้า ชั้นลึก ซึ่งจะมีรายได้สูงถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เราเห็นข้อแตกต่างในการรับรายได้ของแต่ละแพ็กเกจไหมครับ ดังนั้นเราต้องรีบสะสม เอ็ม พี ครับ ให้ครบ สองพัน เอ็ม พี ภายในเวลา เก้าสิบ วัน หรือให้เร็วกว่านั้นให้มากที่สุดครับ เพื่อที่เราจะเปิดช่องทางในการรับรายได้สูงสุด ห้า ชั้นลึก ซึ่งทุกคนก็เห็นตามภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการรับรายได้ของแต่ละแพ็กเกจนั้นมีมูลค่าที่แตกต่างกันมากมายเลยครับ รายได้ช่องทางที่สามครับ Connecting Bonus โบนัสเชื่อมทีมไม่จำกัดชั้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการเชื่อมต่อทีมเพื่อรวมพลัง คำนวณและรับรายได้แบบทุกวันครับ เรามาดูภาพฝั่งซ้ายนะครับว่ามีการที่เราเชื่อมต่อทีมแบบไหนครับ เราเห็นว่าแต่ละคนที่เป็น Pacer จะมีการแนะนำทีมของตัวเองครับ ยกตัวอย่างเช่น Pacer Y และ Pacer D ก็จะมีทีมเป็นของตัวเองที่เราแนะนำเอง ซึ่งจะมาเชื่อมทีมต่อกันในโครงสร้างสองสายงาน ทำให้เกิดการรวมพลังในการสร้างทีมให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ ซึ่ง Y ครับ เมื่อมีการแนะนำสมาชิกใหม่ ก็สามารถที่จะวางสายงานทางซ้าย และสายงานทางขวา ยกตัวอย่างดังภาพนะครับ Pacer Y ครับ แนะนำ Pacer D มา และอนาคต Pacer Y มีการแนะนำคนใหม่ที่เป็น Pacer F Pacer F ครับ ก็จะเป็นทีมงานส่วนหนึ่งของ Pacer D โดยโครงสร้างครับ ก็จะเกิดการเชื่อมทีมกัน ซึ่งทำให้ Pacer D ครับ มีองค์กรที่เพิ่มขึ้นจากการทำงานของ Pacer Y นั่นเอง นี่คือระบบการทำงานแบบ Teamwork ซึ่งส่งผลให้การสร้างเครือข่ายของแต่ละคนนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยการเชื่อมต่อทีมครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณโบนัสรายได้ข้อนี้กันนะครับ ซึ่งโครงสร้างทีมของแต่ละคนนั้นจะเป็นโครงสร้างสองสายงานซ้ายและขวานะครับ และหากฝั่งไหนครับที่มีคะแนนที่มากกว่า เราจะเรียกว่าเป็น power leg เป็นขา power ครับ และฝั่งไหนที่มีคะแนนน้อยกว่า เราจะเรียกว่าเป็น earning leg หรือขารายได้ ซึ่งวิธีการคำนวณครับก็คือการคำนวณโบนัสจากคะแนนขารายได้รวมของเราครับ คูณด้วย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแผนข้อนี้ครับสามารถรับรายได้โบนัสสูงสุดสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อย บาทต่อเดือนครับ และซึ่งคะแนนที่เหลือของขา Power ที่คำนวณจากขารายได้ไปแล้วนะครับ จะถูกสะสมไว้คำนวณในรอบถัดไป ซึ่งจะมีการคำนวณแบบนี้ไปตลอดทั้งเดือนครับ และหากมีการซื้อครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ในวันนั้น เพื่อนๆก็สามารถรับรายได้แบบรายวันได้เลย และหากในเดือนนั้นครับ เราสะสมไม่ครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี คะแนนสะสมส่วนนี้ก็จะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนครับ ข้อดีของแผนนี้ครับก็คือการคำนวณผลงานเป็นรายวัน สามารถเบิกรับรายได้ทันที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีการซื้อซ้ำครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เร็วเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะรับรายได้เป็นรายวันเร็วเท่านั้นครับ และหากเพื่อนๆไปซื้อซ้ำในวันสุดท้ายของเดือน เพื่อนๆก็ยังสามารถรับรายได้ที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นได้เช่นเดียวกันครับ เรามาดูตัวอย่างครับ การคำนวณโบนัสเชื่อมทีมในข้อที่สาม หากคะแนนรวมฝั่งซ้ายเรามีคะแนน สองแสน คะแนน คะแนนรวมฝั่งขวาเรามี สองหมื่น คะแนน คะแนนฝั่งขวาครับที่มีคะแนนน้อยกว่า เราจะเรียกว่าเป็น earning leg หรือขารายได้ คะแนนรวมฝั่งซ้ายที่มี สองแสน คะแนนที่มากกว่า เราจะเรียกว่าเป็น power leg หรือขา power วิธีการคำนวณโบนัสครับก็คือเอาคะแนนรวมฝั่งขารายได้คูณด้วย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สองหมื่น เอ็ม พี คูณด้วย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกพันแปดร้อย บาทต่อวัน และถ้าเกิดเราสามารถรับรายได้แบบนี้ทุกวันใน สามสิบ วัน เราจะมีรายได้สูงถึง สองแสนสี่พัน บาทต่อเดือน และระบบครับจะเก็บคะแนนจากขา power ไว้ก็คือ สองแสน ลบ สองหมื่น ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น เอ็ม พี เพื่อไปคำนวณในรอบถัดไป เรามาดูตารางครับในการที่เราจะขึ้นตำแหน่ง เพื่อที่เราจะปลดล็อกในการรับโบนัสในแต่ละเดือนสูงสุดนะครับ ซึ่งวิธีการดูตารางนะครับ ในช่องที่หนึ่งก็จะเป็นแพ็กเกจหรือว่าตำแหน่งทางธุรกิจครับ ช่องที่สองก็จะเป็นคะแนนฝั่ง Power Leg หรือขา Power ช่องที่สามก็จะเป็นคะแนนฝั่งขารายได้หรือ Earning Leg และช่องที่สี่ครับก็จะเป็นระยะเวลาในการขึ้นตำแหน่งครับต่อเดือน และช่องที่ห้าครับก็จะเป็น เอ็ม พี ที่คำนวณครับ และช่องที่หกครับก็จะเป็นโบนัสสูงสุดที่เราจะได้ในต่อเดือนนะครับ ตัวอย่างนะครับในตำแหน่ง เจ พี เราจะมีรายได้สูงสุดครับต่อเดือน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ตำแหน่ง เอส พี มีรายได้สูงสุดครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน ตำแหน่ง อี พี มีรายได้สูงสุด หนึ่งแสนสองพัน บาทต่อเดือน ซึ่งไม่มีเงื่อนไขของ Power Leg และ Earning Leg ครับ มาดูตัวอย่างตำแหน่ง เอ็ม สี่ ครับ เราต้องมีเงื่อนไขนะครับในการรับรายได้สูงสุดก็คือ สองแสนสี่พัน บาทต่อเดือน โดยเราต้องมีคะแนนฝั่ง Power Leg หรือขารายได้ หนึ่งหมื่น คะแนนที่เป็นสายเลือดของเรานะครับ สายเลือดก็หมายความว่าเราเป็นคนแนะนำตรงเองตั้งแต่ชั้นแรกนะครับ และฝั่ง Earning Leg หรือขารายได้นั้น ก็ต้องมีคะแนนสายเลือด หนึ่งหมื่น คะแนนเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราผ่านคุณสมบัติ สอง ข้อนี้ แล้วก็สะสมคะแนนให้ครบภายใน หนึ่ง เดือน เราจะมีรายได้สูงสุดต่อเดือนคือ สองแสนสี่พัน บาทต่อเดือนครับ เรามาดูตัวอย่างของ เอ็ม สิบสี่ กันนะครับ ก็คือการที่เรามีคะแนนรวมสะสมในฝั่ง Power Leg ที่เป็นสายเลือดของเราครับ ก็คือ สี่หมื่น คะแนน และเราก็มีคะแนนรวมฝั่ง Earning Leg ขารายได้ สี่แสน คะแนน โดย สี่แสน คะแนนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคะแนนจากสายเลือดนะครับ และหากเพื่อนๆครับสามารถสะสมคะแนนตามเงื่อนไขนี้ได้ สอง เดือนติดนะครับ เพื่อนๆก็จะขึ้นตำแหน่งเป็น เอ็ม สิบสี่ แล้วเราก็จะมีรายได้สูงสุดต่อเดือนสูงถึง สี่แสนแปดพัน บาทต่อเดือนครับ และมาดูตัวอย่างของ เอ็ม ยี่สิบ ครับ เป็นตำแหน่งสูงสุดของ moomall ครับ ก็คือ Global Ambassador and Chairman ครับ หากเพื่อนๆมีคะแนนฝั่ง Power Leg ที่เป็นสายเลือด สี่แสน คะแนน และฝั่งคะแนนรวมฝั่ง Earning Leg สี่ล้านห้าแสนหกหมื่น คะแนน เพื่อนๆสามารถทำคะแนนรวมสะสมนี้ได้ทั้ง สอง เดือน เพื่อนๆก็สามารถขึ้นตำแหน่งเป็น เอ็ม ยี่สิบ ได้ และเพดานรายได้สูงสุดของเพื่อนก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อย บาทต่อเดือนครับ และตำแหน่งสูงสุดครับ เพื่อนๆสามารถที่จะได้รับสิทธิ์ในการเปิดรหัสใหม่ในแผนรายได้ในข้อที่ ห้า เช่นเดียวกันครับ แผนรายได้ข้อที่ สี่ Managing Bonus โบนัสบริหารทีม ห้า ชั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัสในการบริหารทีมงานให้แข็งแกร่ง คือกุญแจสำคัญของความสำเร็จครับ โบนัสบริหารทีมครับ คำนวณจากรายได้เชื่อมทีมจากข้อที่ สาม ครับ ของสมาชิกในทีมในแต่ละชั้น คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ครับในแต่ละชั้น เช่น ในชั้นที่ หนึ่ง ครับ เราจะคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่ สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่ สาม สองเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่ สี่ สองเปอร์เซ็นต์ และในชั้นที่ ห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยเงื่อนไขในการรับรายได้แต่ละชั้นครับ เราต้องมีคะแนนในฝั่งขารายได้ของเราตามตารางนี้นะครับ ถ้าเป็นชั้นที่ หนึ่ง ก็คือมีคะแนนขารายได้ สามหมื่น คะแนน ในชั้นที่ สอง สี่หมื่น คะแนน ในชั้นที่ สาม หกหมื่น คะแนน ในชั้นที่ สี่ เก้าหมื่น คะแนน และในชั้นที่ ห้า หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนน ซึ่งสามารถรับรายได้แบบ Roll Up ด้วยนะครับ ซึ่งในภาพฝั่งขวาครับเราเห็นว่าทีมงานของเราครับมีการเติบโตและก็มีรายได้ในข้อที่สาม นั่นหมายความว่ายิ่งเราสามารถสนับสนุนให้ทีมงานของเรามีรายได้มากเท่าไหร่ ตัวเราครับก็ยิ่งมีรายได้มากเท่านั้น และหากเพื่อนยิ่งขยายทีมแนะนำคนยิ่งมากขึ้นครับ เพื่อนๆก็สามารถมีรายได้ที่มั่นคงและก็ยั่งยืนนั่นเอง ยกตัวอย่างการคำนวณรายได้ในโบนัสบริหารทีมครับ ถ้าเกิดวันนี้เรามีการขยายทีมของเราในชั้นละ ห้า คน เราจะมีองค์กรรวมใน ห้า ชั้นถึง สามพันเก้าร้อยห้า คนครับ และแต่ละคนมีคะแนนขารายได้คนละ สองแสน เอ็ม พี นั่นหมายความว่ารายได้แต่ละคนจะมีรายได้ สองแสน เอ็ม พี คูณด้วย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกหมื่นแปดพัน บาท นั่นหมายความว่าเราสามารถมีรายได้จากโบนัสบริหารทีม ห้า ชั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วนะครับ สามล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับ และรายได้ช่องทางที่ ห้า ครับ Infinite Privilege คือสิทธิ์ในการเปิดรหัสใหม่ไม่จำกัด คือการปลดล็อกขีดจำกัดของรายได้ของตัวเราครับ ให้สามารถสร้างรหัสใหม่ได้ไม่จำกัด เมื่อเพื่อนๆครับสามารถที่จะขึ้นตำแหน่งเป็น เอ็ม ยี่สิบ Global Ambassador and Chairman ครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะขอเปิดรหัสใหม่ในชื่อของตัวเองได้ สอง รหัสครับ ในตำแหน่งซ้ายสุดและตำแหน่งขวาสุด และหากรหัสใหม่ของเราครับสามารถขึ้นตำแหน่งเป็น เอ็ม ยี่สิบ ได้ เราก็สามารถเปิดรหัสใหม่ได้อีกครับ ในชื่อของเราเองได้อีก สอง รหัสไม่มีสิ้นสุดครับ นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆสามารถที่จะขยายเพดานรายได้ของเพื่อนนั้นแบบไร้ขีดจำกัดครับ ข้อดีของแผนการตลาดข้อที่ ห้า ครับ ก็คือการสร้างทีมใหม่จะไปช่วยสนับสนุนทีมที่เราเคยสร้างไว้แล้วครับ ให้มีองค์กรที่เติบโตร่วมกันนั่นเอง และทั้งหมดครับก็เป็นแผนในการจ่ายผลตอบแทนของ moomall ทั้งหมด ห้า ข้อครับ เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าแผนแต่ละข้อนั้นก็จะมีการสร้างรายได้ให้กับเราตลอดเวลาทั้งแบบทันที แบบรายวัน และก็แบบรายเดือน เพราะฉะนั้นครับเราสามารถมีรายได้แบบ Passive Income สามารถที่จะไปปลดล็อกความฝันของเราได้ ไม่ว่าเพื่อนจะมีความฝันเล็ก ความฝันใหญ่ ความฝันเพื่อตัวเอง ความฝันเพื่อครอบครัว ความฝันเพื่อสังคมหรือโลกใบนี้ เพื่อนๆสามารถทำได้ทุกๆความฝันที่เพื่อนต้องการนะครับ เพราะฉะนั้น moomall คือเครื่องมือหนึ่งที่จะนำพาให้พวกเราครับไปปลดล็อกความฝันของทุกคนได้นะครับ สุดท้ายครับก็ฝากเพื่อนๆครับส่งต่อแอปพลิเคชันนี้นะครับช่วยไปปลดล็อกความฝันของคนที่คุณรักของคนที่เขาต้องการโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ช่วยกันสนับสนุนแพลตฟอร์มของคนไทยที่ชื่อว่า moomall ครับให้เราสามารถมีเครื่องมือในการส่งต่อรายได้ให้กับคนไทย และก็คนทั่วโลกนะครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองที่เราจะทำโปรเจกต์ใหญ่นี้ร่วมกัน ก็ขอให้เพื่อนครับประสบความสำเร็จเอาแพลตฟอร์ม moomall นั้นเป็นเครื่องมือเป็นกุญแจในการไปไขปลดล็อกความฝันของเพื่อนๆเองนะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชแม็กซ์สวัสดีครับ